ค่ะ สวัสดีค่ะ จะไปทำบุญนะคะ เตรียมมีปล่อยปลาไหลด้วย แล้วก็มีผลไม้ มีสังฆทานนะคะ ก็มีน้ำดื่มค่ะ ไปทำบุญ ให้กับ Fc ทุกท่านที่ได้ ถวายค่าครูมานะคะ ก็เป็นเสร็จแล้วก็ได้มาเท่าไหร่ก็ทำบุญเท่านั้นเลยนะคะ เพราะว่าพี่กรินเป็นคนที่ทำบุญอยู่แล้ว ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะไปเรา ค่ะ อันนี้ทำบุญนะคะ ทำบุญ อันนี้ปลาไหลเก้าตัวนะคะ ปลาไหลเก้าตัว ผลไม้ น้ำ แล้วก็ เครื่องสังฆทานที่เป็นยานะคะ เป็นยา ค่ะ ทำบุญให้กับ Fc นะคะ Fc ทุกท่านที่ได้ดูชื่อให้ ก็ รวบรวมรวบรวมที่ Fc ท่าน ให้ค่าครูมานะคะ ก็เอามาทำบุญ พูดง่ายๆก็คือเกือบทั้งหมด <laughs> เกือบทั้งหมดเลยนะคะ ปลาไหลแต่ก่อนนี่เก้าตัวเนี่ย เอ่อราคาเก้าสิบบาท เดี๋ยวนี้สองร้อยแปดสิบขึ้นมาสามเท่าตัวนะคะ ทุกอย่าง เราก็ต้อง ว่ากันไปตามสถานการณ์เนาะอันนี้ทำบุญให้กับ Fc ที่ได้ ทำชื่อให้แล้วก็ได้ดูชื่อให้นะคะ ก็ไม่กี่ท่านหรอกค่ะที่โอนตังมาก็เบ็ดเสร็จก็ ทำบุญก็ก็ค่าครูก็หมดพอดีอะค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่กรินปกติก็ทำบุญอยู่แล้วนะคะปกติทำบุญอยู่แล้ว แต่ทีนี้ก็ Fc ก็มาร่วมทำบุญด้วย ที่ตั้งแต่เปิดอ่า เรียกอะไรนะคะตั้งแต่ เปิดตัวที่ YouTube มาก็ดูให้ยังไม่กี่ท่านหรอกค่ะเพราะว่าพี่กรินไม่ค่อยได้ดูเยอะเพราะว่า พลังงานมันมันจะไอ้นี่อะค่ะ พลังงานเราเราก็ก็ก็ได้นิดๆหน่อยๆก็หมายถึงว่า วันละสองสามท่านก็ไม่กี่ท่านนะคะทั้งหมดแล้วก็ นั่นแหละที่เห็นนี่แหละค่ะที่ ที่ทำบุญเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ใส่ซองพระเลยนะคะอันนี้ซองเต็มไว้เรียบร้อย ก็น่าจะพอดีอ่ะ แล้วก็คุณน้องอะไรที่อยู่เยอรมันนะคะคุณน้ำทิพย์คุณน้ำทิพย์นี่จะจะให้ค่าครูพิเศษ ซึ่งค่าครูเราก็แค่เก้าสิบเก้าบาทเนาะแต่คุณน้ำทิพย์เขาให้เผื่อมาให้ทำบุญเผื่อน้องเขาด้วยอะไรอย่างนี้นะคะก็วันนี้ก็จะอนุโมทนาบุญ อนุโมทนาบุญให้กับทุกๆท่านเลยนะคะคุณน้องน้ำทิพย์แล้วก็ น้องอ่าน้องที่อยู่โรงพยาบาลนะแรกเกิดอะทารกแรกเกิดชื่อน้องภูผาเนาะพี่กลิ่นก็ได้ เปลี่ยนชื่อให้เป็น อ่าเป็นน้อง ลืมไปแล้วน้องอะไรนะ
พิทักษ์พงศ์ พิทักษ์พงศ์
ใช่น้องพิทักษ์พงษ์ใช่ใช่ค่ะ เปลี่ยนให้เป็นน้องพิทักษ์พงษ์นะคะนี่ก็จะทำบุญให้นะคะ ให้ให้ทุกท่านแบบว่ามีความสุข มีความสุขสุขภาพแข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะอายุมั่นขวัญยืนนานนะคะสาธุสาธุค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุข้าแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์คุณพระเจ้าคุณพระรัตนตรัยคุณพระแก้วทั้งสามคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณปู่ย่าตายายตลอดถึงผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายองค์เทวดารักษากายของข้าพเจ้าองค์พระแม่มหาชยาสุรักสุวตีมาตาองค์พระพิฆเนศเทพไทยเทวาตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ในสากลโลกนี้พระแม่คงคาพระแม่ธรณีข้าพเจ้าขวัญจรินชยาปริญชนาพระครัตวันนี้ข้าพเจ้าได้มาปล่อยโปรดชีวิตสัตว์ทั้งเก้าตัวปลาไหลทั้งเก้าตัวนะคะได้โปรดเป็นสักขีพยานให้แก่ข้าพเจ้าอนุโมทนาบุญให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ขอบุญกุศลอันนี้นะคะส่งผลให้ตัวข้าพเจ้าเองขวัญจรินชยาพร้อมทั้งครอบครัวลูกหลานบริวารของข้าพเจ้าทุกๆคน สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะแล้วก็ผู้ที่ได้ร่วมทำบุญบูชาครูกับข้าพเจ้า ก็ขอให้บุญกุศลนี้ส่งถึงทุกๆท่านทุกๆท่านที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยนามมาแล้วและและมาแล้วนั้นและตัวข้าพเจ้าเองขอจงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ความเจ็บอย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาไกลอันตรายใดๆอย่ามาคุกคามปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้มีแต่ความสุขโชคดีมีชัยปลอดโรคปลอดภัยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยอายุมั่นขวัญยืนนานเถิดสาธุปลาน้อยปลาไหลทั้งน้อยทั้งเก้าตัวก็ขอให้ไปสู่ ไปสู่อิสรภาพนะจ๊ะไปสู่อิสรภาพต่อไปนี้เจ้าจะอยู่กันอย่างมีความสุขไม่มีคนรังแกไม่มีคนทำร้ายนะ ขอให้แพร่ลูกแพร่หลานมีความสุขอายุยั่งยืนนานแสนนานนะจ๊ะไปแล้วปลอดภัยแล้วนะจ๊ะปลาไหลทั้งเก้าตัว ปลอดภัยแล้วมีแต่ความสุขนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะจากนี้ไปมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความเข้มแข็งทั้งกายทั้งใจคิดสิ่งใดคิดหวังสิ่งใดทำอะไรก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและรุ่งเรืองรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเถิดสาธุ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  โอเค ยาวไปไหม <laughs> มันจะเกินแปดนาทีเด้อพอแล้ว